สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจ SCD Autoseats ครับพบกับผมบิวอีกแล้วนะครับคันนี้ Kia Carnival Gen 4 ครับเข้ามาติดตั้งผลงานครับไปรับชมต่อได้เลยครับ โอเคครับเปิดมาเลยครับตัวนี้นะครับลูกค้านำเข้ามาติดตั้งในส่วนของเบาะเก้าอี้ VIP รุ่น Series 14 จากทางร้าน SCD Autoseats ครับตัวนี้นะครับความพิเศษของเขานะครับเป็นเบาะไฟฟ้าที่สามารถ ปรับเดินหน้าถอยหลังเอนนอนรองน่อง และมีเบาะนวดเป็นระบบถุงลม และที่สำคัญนะครับเวลาลูกค้ามาติดตั้งงานเบาะ VIP จากร้านเราเนี่ยเราจะทำในส่วนของการ สไลด์หลบซุ้มล้อ นี่แบบนี้เลยนะฮะ เพื่อความสะดวกสบายในการเข้าห้องโดยสารตอนหลังนะครับเดินหน้ามาตรงนี้ก็จะฉีกออกนะครับแบบนี้นี่ มีเบาะนวดเบาะอุ่นเบาะเย็นนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็สามารถปรับหมุนได้เหมือนกันนะครับเบาะไม่ใหญ่จนเกินไปไม่เล็กจนเกินไปพอดีพอดีแบบนี้นะครับซีรีส์14 นั่นเอง และนอกจากนี้นะครับด้านหน้าของผมเนี่ยก็จะมีในส่วนของโต๊ะพับหลังเบาะนะครับตัวนี้เป็นปรับแบบ manual สามารถวางแก้วน้ำแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องในส่วนของวาง wireless charge ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับทานข้าววางโน้ตบุ๊กทำอะไรต่างๆ ก็สะดวกสบายมากๆโอเค ในส่วนของเบาะแถวที่ 2 VIP ตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตอนหลังกันดีกว่าครับ โอเคครับ เปิดประตูท้ายมานะครับ สิ่งที่เราจะต้องเจอก็คือในส่วนของงานต่อราง ใครหลายคนนะครับที่นำรถ Kia Carnival เข้ามาติดตั้งผลงานที่ SCD เนี่ยส่วนใหญ่จะทำในส่วนของงานต่อรางเพิ่มเติมนั่นเอง ตัวนี้เป็นการต่อรางแบบเบาะแถว 4 ยังอยู่เหมือนเดิม สามารถดึงขึ้นมาใช้งานได้นะครับอ่ะโอเค สาธิตให้ดูนะครับ อันนี้เบาะแถวที่ 3 นะครับ เลื่อนถอยมาหลังมาแล้วนะฮะ อันนี้ก็เลื่อนหน้าไปแบบนี้ นี่ แบบนี้เลย อันนี้ปรับตั้งนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะครับ เราก็ดึงขึ้นมาปั๊บ นี่ แบบนี้นะครับ สามารถ นั่งได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการต่อรางนะครับ ถ้าเราไม่ใช้งานเราก็ดึง คับลงไป ปึ้งแบบนี้นะครับ ดึงเบาะแถวที่ 3 ถอยกลับมานะ แบบนี้เลยนะฮะ โอเค ใครที่ชื่นชอบในการตกแต่งรถ Kia Carnival นะครับ ฝากไอเดียในการตกแต่งแบบนี้ ไปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย สามารถติดต่อหลายช่องทางได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line นะครับ หรือจะเป็นเบอร์ติดต่อขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับ หรือจะมาชมผลงานที่สาขาสำนักงานใหญ่พระราม 2 บางขุนเทียนซอย 2 หรือจะเป็นอีกสาขาหนึ่งรามอินทรา34 วันนี้บิวและทีมงานก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ